มาครับมาชมกันต่อครับคู่นี้ครับเป็นแพ้ตกรอบนะครับ เป็นจักรีแอร์เจอกับโชคกำพลแอร์นะครับเป็นคู่หน้าครับเจ้าอูกับเจ้าตั้มนะครับแล้วก็พี่เชนนะครับ ฝั่งนนก็จะเป็นบิวโฟนะครับ ก็ตัวเสิร์ฟครับเป็นพีเคนะครับ เจ้าบอลไปเรียบร้อยแล้วครับเจ้าบอลซ้าย แต่ตัวนี้ครับห้าต่อสี่นะครับ เจ้าอูอย่างเงี้ยเปิด ยกเข้าไปเจ้าตั้มยังไงครับเตะเรียบร้อยดีครับ รอบนี้ก็คือรอบ แพ้ตกรอบนะครับน็อกเอาท์เลยครับ
ก็ เอาคมๆเลยนะครับพิมพ์เข้าไป ดูนะครับตะกร้อแล้วก็วัด
มาดูเกมเซิร์ฟพี่เชนครับ
ไซน้อยนะครับวัด
เสิร์ฟไปแล้วครับ
ไซคม
พี่เคเปิด
สวย
เจ้าบิวยก โอ้เตะโอ้โหเตะดีมากครับวัยรุ่นครับสดมากครับคู่นี้ครับ
ก็พิมพ์เข้าไปครับตะกร้อแล้วก็วัดไซน้อยนะครับ ส่งให้ชมอยู่นะครับ
สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับมาดูกันครับตะกร้อคู่นี้ครับที่นอนชบาครับนะครับ ยี่สิบห้าแต้มครับเซตเดียวจบนะครับเจ้าอูยกห่างครับเจ้าตั้มแต่ยอดไกลแล้วครับจากนี้ครับ รอบเป็นรอบน็อกเอาท์นะครับแพ้ตกรอบเลยนะครับกลับบ้านนะครับ เจ็ดต่อห้าครับนำเป็นสองแต้มครับเชนเปิดสวยๆเจ้าอูยกเข้าไปเจ้าตั้มเตะ เรียบร้อยดีครับ เอฟ ซี จากกาญจนบุรีนะครับโอโอเคครับ กาญจนบุรีส่งเข้ามากี่ทีมครับประมาณสองทีมหรือเปล่าครับ
ขอบคุณครับคุณตา ขอบคุณครับ
แต่เลยครับ หกต่อเจ็ดครับเปิดหลังเท้าครับเจ้าบิวครับยกมาอย่างนี้ ไปเอาติดเกี่ยวหรือเปล่าครับเจ้าตั้ม เกี่ยวได้ก็เซครับ มาครับ แต่ตอนนี้ครับแปดต่อหกครับโชคกำพลแอร์นะครับ ทีมงานบอพลอยครับพี่เชนเปิด เจ้าอูยกอย่างนี้เจ้าตั้มก็เตะเอาโหเกี่ยวครับ มันไม่มีที่ไล่ตะกร้อนะครับมัน จะไอนี่หน่อยแออัดหน่อยนิดนึง แต้มตอนนี้ครับ แต้มเจ็ดต่อแปดครับมาดูเกมเติมครับเชนอยุธยาครับ หรือเชนไก่ชนนั่นเองนะครับ ทีมงานจากกีแอร์นะครับรวมตัวกันครับเจ้าอู เจ้าตั้มนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟทีมงานบอพลอยหรือทีมงานโชคกำพลแอร์นะครับเจ้าอูเปิด ยกเข้าไปอย่างนี้ก็หักลงเลยครับเจ้าตั้ม แต้มตอนนี้แปดต่อเก้านะครับแต้มไม่ห่างนะครับ ชิงจังหวะกันแล้วครับ เอาแล้วครับติดเน็ตแล้วครับ เจ้าโฟครับ วัยสิบเก้าปีครับ แต้มตอนนี้ครับเก้าต่อเก้าเลยนะครับ เกมเสิร์ฟเชนไก่ชนว่ายังไงครับเสิร์ฟไปครับ พีเคเปิดยกจะบิวยกนี้ยกล้นเอาแล้วครับเจ้าตั้มว่ายังไงครับใส่สกอร์หรือเปล่าครับลูกนี้ครับ เอาครับเกี่ยวคืนครับใส่สกอร์อยู่นะครับเจ้าตั้ม ล้นมาอย่างนี้ก็ใส่สกอร์เลยครับ พี่หนึ่งนี่พี่ เดินทางปลอดภัยพี่สวัสดีครับเดียว แต้มตอนนี้ครับสิบต่อเก้าครับนำอยู่หนึ่งแต้มนะ เชนไก่ชนว่าไงครับเกมเสิร์ฟเอาแล้วครับมีปั่นป่วนครับเอายกเพี้ยนเลยครับแก้ไขมาแล้วครับเจ้าอูเกี่ยวแล้วครับ ยกอย่างนี้ก็ใส่สกอร์ที่เจ้าตั้มบอกครับอืม เต็มข้อจริงๆครับ แต้มตอนนี้ครับสิบเอ็ดต่อเก้านะครับ โอ้เกมเสิร์ฟพีเชนครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับหยอดครับเอาดึงไกลแล้วครับ ยังแก้ไขได้ดีครับ เจ้าโฟนะครับ เตะหนักทั้งคู่ครับอยู่ที่เกมรับแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เฮ้ยเกือบแล้ว แต้มตอนนี้ครับสิบสองต่อสิบนะครับ ดูเกมเสิร์ฟครับเชนไก่ชนครับเสิร์ฟไปแล้วครับตัวยกเปิด ครับเล่นเองแล้วครับอืมชิงจังหวะดีมากครับหนึ่งสองสาม ไม่ธรรมดาครับ เจ้าบิวนะครับ ตัวยกนะครับ เสิร์ฟตัดยอดมาเจ้าตั้มเปิดได้ครับ เจ้าอูยกอย่างนี้ก็เจ้าตั้มเตะปักเลยครับโอ้โหครับ เอฟ ซี ตั้มพี่เชนนะครับ เอาละครับเปลี่ยนแดนแล้วนะ สิบสามแต้มนะครับเปลี่ยน ยี่สิบห้าแต้มเซตเดียวจบนะครับ มาดูเกมรับของ ฝั่ง ทีมงานโชคกำพลแอร์นะครับหรือทีมงานบอพลอยนั่นเองนะครับ สิบสามต่อสิบนะครับ เสิร์ฟมาอย่างนี้ครับเปิดครับชมบิวยกไป ไปหายครับ สวัสดีคนดูทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ที่นครปฐมนะครับ ที่นอนชบาครับนะครับ เจ้าอูยกมาอย่างนี้เจ้าตั้มเปี้ยงเลยครับอืม เจ้าตั้มเตะระเบิดเลยครับ สนามสองจะไม่มีแดดครับสนามหนึ่งนี่แดดเปรี้ยงเลยครับ สิบสี่สิบสองครับ เสิร์ฟออกครับพี่เชนครับ สิบสามสิบสี่ครับห่างอยู่แค่แต้มเดียวนะ เจ้าอูยกอย่างนี้เจ้าตั้มก็ไปหายครับ ชุดตัวตึงครับตั้มทอบอครับ สิบห้าต่อสิบสามนะครับ เกมเสิร์ฟพี่เชนตัดยอดดีครับอ่านครับ เจ้าโฟเปิดได้บิวยกมาอย่างนี้ก็เตะหายครับ เจ้าตั้มเตะดีมากครับ สิบหกสิบสี่ครับ ทีมงานจักรีแอร์ครับเสิร์ฟมา ยกเข้าไปเจ้าโฟไว้ไงครับเอาเจ้าโฟเตะไม่ข้ามครับเอาละครับ เอาละครับทีมงานโชคกำพลขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะครับ เซตเดียวจบนะครับยี่สิบห้าแต้มนะครับ คู่นี้เป็นคู่ที่สามนะครับ พม่าเชนสู้ๆครับอ่าแล้วครับ นำอยู่สามแต้มนะครับ แต้มตัวนี้ครับ สิบห้าต่อสิบเจ็ดนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปครับเจ้าอูเปิดครับ ยกเข้าไปอย่างนี้ก็แต่หยอดเฉยครับเจ้าตั้มเอาครับโดนเกี่ยวครับ อืมครับเจ้าตั้มหยอดครับโดนแน่นอนครับเกี่ยวเกมเกี่ยวมีทั้งสองทีมนะ สิบแปดสิบห้าครับมาดูต่อครับเจ้าโฟเปิด บิวยกอย่างนี้ครับเจ้าโฟว่าไงครับเตะดีครับ ถ้าไม่มีแข่งสนามนี้คนเตะไหมครับแอดตอนเย็น แอดมินว่ามีแต่ทีมงานเมียนมาครับเจ้าบ้านก็ โอ้เจ้าจำเตะระเบิดเลยครับ ตอนเย็นน่าจะมีแต่เมียนมานะครับ สิบเก้าสิบหกแล้วนะครับ มาไงครับเกมเสิร์ฟ เจ้าบิวยกไปอย่างนี้เจ้าโฟเตะโอ้เกือบแล้วครับ สิบเจ็ดต่อสิบเก้าครับนำอยู่สองแต้มนะครับทีมงานจักรีแอร์ครับ พี่เชนเปิด เจ้าอูยกอย่างนี้ ล้นเยอะครับ เอาครับเจ้าตามยังเกี่ยวได้อยู่ครับเจ้าอูเองครับเรียบร้อยครับตามมาแล้วครับสิบแปดสิบเก้าแล้วครับ เจ้าอูลกยกล้นนะครับลูกนี้ครับ สิบแปดต่อสิบเก้าครับมาชมกันต่อครับ คู่นี้ตึงแน่นอนครับเจ้าอูเปิด ยกไหลมาโอ้โหเจ้าตั้มเตะเรียบร้อยครับโอ้โหครับ เตะอย่างนี้ใครจะเกี่ยวครับ ยี่สิบสิบแปดนะครับ นำอยู่สองแต้มครับตัดยอดมาอีกแล้วครับเจ้าโฟเปิดครับกับบิวยกห่างนะครับไวครับแก้ไขเข้าเน็ตแล้วครับ สุดยอดน้องตั้ม ตั้มอูครับผู้หน้ามหาปลัยครับ มาครับเจ้าโฟเปิดครับ บิวยกไปสวยจัดอย่างนี้ครับเตะเรียบร้อยดีครับ สิบเก้าต่อยี่สิบเอ็ดนะครับห่างอยู่สองแต้มครับเจ้าตั้มเปิดหัวเจ้าอูไหลมาเจ้าตั้มเตะอือหือใครจะรับครับ หนักจริงๆครับเจ้าตั้มครับลูกเตะ ยี่สิบต่อยี่สิบสองครับ กันต่อนะครับ ยี่สิบสามยี่สิบนะครับ พี่เชนตัดยอดมาอีกแล้วครับไม่ข้ามนะครับ เตะดีจริงๆครับเจ้าตั้มวันนี้ ไม่ซ้อมแต่พร้อมแข่งครับเจ้าตั้มครับ สตัมเปิดหัวครับเจ้าอูยกอย่างนี้เอาล้นเยอะครับ ว่ายังไงครับทีมงานบอพลอยเอาเกี่ยวครับเจ้าตั้ม เกี่ยวแล้วก็เตะคืนครับปักเข้าให้ครับ อืม ซันแบ็กไปโดนเกี่ยวเลยครับ เอาอีก เกี่ยวแล้วก็เตะลงครับเจ้าตั้ม แรงจริงๆครับ ลูกเดียวเกมนะครับ เอาแบ็กเปิดครับ เจ้าบิวยกเจ้าโฟว่าไงครับเตะ เจ้าอูเกือบแล้วครับ
เดินง่ายที่กินเนี่ยพี่ บอกไงดิ
ไม่มีที่ลงเลย ฝั่งโน้น เอาครับเสิร์ฟไปหาเจ้าอูครับ ยกอย่างนี้เอาล้นเลยครับเอาครับว่ายังไงครับเจ้าโฟ เอาพี่เชนยังเกี่ยวได้ครับเจ้าตั้มไหมครับปักเขาให้ครับ ครับ เอาละครับ ลูกนี้เกมเรียบร้อยดีครับ จักรีแอร์ชนะโชคกำพลแอร์ไปเรียบร้อยครับ จบแล้วนะครับคู่นี้ครับเจ้าตั้มเชนอูครับเข้าไปแล้วครับ สุดยอดครับ